มาคิดดูดีๆก่อนที่จะปล่อยบทเพลงนี้ ผมว่าจริงๆแล้วคำว่าปล่อยวาง มันไม่เกิดขึ้นจริงกับมนุษย์อย่างเรา มันไม่มีใครที่ลืมทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครที่ลบทุกสิ่งทุกอย่างออกจากความรู้สึกออกจากสมองส่วนลึกของหัวใจเราได้นะ บางครั้งที่เราไปบอกคนนั้นคนนี้ว่าเราลืมคนนี้ได้แล้วเราลืมสถานที่นี้ได้แล้วผมพูดคำเดียวครับเรายิ่งพูดแบบเนี้ยเหมือนเรายิ่งจำเขาได้มากขึ้นนะ ผมก็เลยเขียนในท่อนต่อไปนี้ว่าเออโอเค ไม่ลืมก็ไม่เป็นไร ถ้าเราจะคิดถึงสถานที่บางแห่ง คนสักคนเรื่องราวสักเรื่องเราคิดถึงได้นะครับ เราคิดถึงได้แต่ขอให้ความคิดถึงมันอยู่ในส่วนของความคิดถึง คนบางคนเดินออกจากอดีตมานานแสนนานมากแล้วครับ คนบางคนเดินออกจากสถานที่ที่เคยมีความสุขในเมื่อวานมาไกลแสนไกลมากแล้วครับ และคนบางคนที่เราเคยรัก เขาไปมีเพื่อนใหม่ไปมีครอบครัวใหม่ไปมีสังคมใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับขอให้อยู่กับปัจจุบันคิดถึงได้ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ได้ผิดไหลทำบางช่วงเวลาคุณจะคิดถึงที่เคยผ่านพ้น มันอาจจะเป็นผู้คน สถานบางแห่งหรืออาจจะแม้เรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ให้ความคิดถึงมันคงไว้ที่เดิมส่วนคุณทั้งหลายต้องเดินต่อไป ตามทางเวลา ตามหนทางใหม่นี่คือสุดท้ายของโลกใบนี้ มันไม่ได้ผิดไหลทำบางช่วงเวลาเราจะคิดถึงที่เราผ่านพ้น มันอาจจะเป็นผู้คนอาจเป็นสถานบางแห่งหรืออาจจะแค่เรื่องราวเรื่องหนึ่ง แต่ให้ความคิดถึงมันคงไว้ที่เดิมส่วนเราทั้งหลายต้องเดินต่อไป ตามทางเวลา ตามหนทางใหม่นี่คือสุดท้ายของช่วงชีวิต ขอบคุณครับดอกไม้ที่ไร้กลิ่นนะครับ อย่างที่เขาพูดนะครับอย่าตัดสินฉันจากอดีตนะครับฉันไม่ได้อยู่จุดนั้นมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็บทเพลง ต่อไปนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆคน คงมีความรู้สึกนึกคิดเดียวกับเรานะครับ ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้ทุกๆบุคคลที่ครั้งหนึ่งเขาเคยโคจรเข้ามาในชีวิตของผมนะครับ เพื่อนของเรานะครับ ผู้ร่วมทางในแต่ละช่วงชีวิตของเรา อย่างที่เขาบอกนะครับพอวันเวลามันผ่านนานไปเรื่อยๆคนที่เคยมีเพื่อนฝูงมากมายนะ ก็จะเริ่มหล่นหายไปตามวันเวลาด้วยภาระหน้าที่ทีละคนสองคนทำให้รู้สึกตัวอีกทีเรามีเพื่อนอยู่แค่ไม่กี่คนบางคนไม่มีเพื่อนเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็บทเพลงนี้แทนความคิดถึงถึงพวกเขาทุกคนนะครับ บทเพลงนี้ผมเขียนเพื่อที่จะบอกกับพวกเขาว่าเราคิดถึงพวกเขามากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านเก็บเกี่ยวช่วงเวลาแห่งความสุข ช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับเพื่อน ช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับคนรอบตัวมากมายเอาไว้ วันใดวันหนึ่งหน้าที่ภาระจะพรากเราไปจากพวกเขาเหล่านี้นะครับ เราจะเจอกันน้อยลง ทำให้เรื่องราวที่เราเคยคุยกันสนุกสนาน จะกลายเป็นแค่ความทรงจำ สถานที่เคยมีความสุขด้วยกันก็จะกลายเป็นเพียงสถานที่หนึ่ง อย่างที่เขาบอกนะครับ ช่วงเวลาทุกๆการเติบโต บุคคลผู้ที่เราเคยรักและเคยชื่นชม ล้วนแล้วแต่กลายมาเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันด้วยระยะทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่บ่อยครั้งที่มีคนแปลกหน้าเข้ามาเป็นเพื่อนใหม่กับเราเรื่อยๆ บทเพลงนี้แทนความคิดถึงถึงทุกคนครับ เปลี่ยนผันไปตามวิถีครับ ฉันเดินทางมาไกลจากจุดหนึ่งด้วยความฝันที่พัดพามา ด้วยวันเวลาที่คอยนำทางทำให้ตัวฉันพบเจอสิ่งใหม่ ครั้งหนึ่งเคยมีเพื่อนอยู่มากมายและคนทั้งหลายรอบกายข้างเคียง มีความทรงจำที่กลายเป็นเพียงช่วงชีวิตในช่วงวัยหนึ่ง ฉันเคยได้ยินคนหนึ่งบอกไว้ว่าในทุกทุกการเติบโต คนที่เคยมีเพื่อนอยู่มาโคจะเริ่มล้นหายไปทีละคน ไม่มีใครใดที่อยู่กับเราได้เสมอทุกช่วงเวลา วันหนึ่งทุกคนต่างออกตามหาความหมายของตัวเขาเอง อาจด้วยความฝันพัดพาไป ด้วยถนนหนทางต่างกัน ในบางครั้ง ต้องแยกทางเพื่อไปพบเจอเรื่องราวใหม่ ด้วยความห่างไกล ทำให้หลายครั้งเราต่างหลงและลืมกันไป ด้วยความที่เจอกับสิ่งใหม่อีกหลายทำให้บ่อยครั้งหลงลืมสิ่งเก่า เรื่องราวเดิมๆที่เคยคุยกันพอยิ่งนานวันยิ่งสั้นลงไป สถานที่เดิมที่เคยมีความหมายมันก็กลับกลายเป็นเพียงที่หนึ่ง อย่างที่คน เขาพูดกัน ว่าในทุกทุกการเติบโต จะมีคนแปลกหน้ามาแทน เพื่อนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้งคนที่เราจะเคยรังเมื่อพอห่างไกล ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน นี่คือความจริงของช่วงชีวิตจริงๆครับ ต่อให้เราจะผูกพันกับช่วงเวลาหนึ่งขนาดไหนเราจะมีความสุขกับช่วงเวลาหนึ่งขนาดไหนช่วงเวลาของความสุขมันจะผ่านไปไวเสมอทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องโตนะครับทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องไปมีชีวิตของตัวเองวันใดวันหนึ่ง เราก็ต้อง ยอมที่จะจากสังคมที่เราเคยอยู่ไปเพื่อไปใช้ชีวิตกับคำว่าครอบครัวของเรา กับคนรักของเรา กับเพื่อนใหม่ กับสังคมใหม่ ที่ไม่รู้ว่าสายลมมันจะพัดพาเราไปไหนในแต่ละครั้งนะครับ ทุกคนจากกันนะครับ บางครั้งบางคราวที่เราต้องจากกันไป ก็เพื่อชีวิตทั้งนั้นนะครับ เราจากกันไปเพื่อความฝันทั้งนั้นเพื่อความอยู่รอดของเราทั้งนั้น ถ้าเป็นไปได้ทุกคนก็อยากอยู่กับเพื่อนตลอดทุกช่วงชีวิตแหละครับอยากอยู่ตลอดไปเลยด้วยซ้ำ นี่แหละครับผมถึงเขียนความหมายของเพลงเปลี่ยนผันไปตามวิถีขึ้นมา เขียนเพื่อให้พวกเขารู้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราเจอกันอีกครั้งหวังว่าเราจะเล่าเรื่องราวดีๆด้วยกันอย่างสนุกสนานเหมือนเดิม แต่ถ้าเราไม่พบเจอกันอีกครั้งเลยนะครับขอให้เก็บเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ในสถานที่เดิมๆที่ที่ครั้งหนึ่งเราเคยมีความสุขด้วยกัน เมื่อที่มีใครผ่านไปเมื่อไหร่เราก็จะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับเรา สิ้นสุดบทเพลงนี้ไปทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นอดีตครับยินดีที่รู้จักทุกคนครับ อย่างที่คน เขาพูดกัน ว่าในทุกทุกการ เปลี่ยนแปลง จะมีคนแปลกหน้ามาแทน เพื่อนที่เราได้เคยรู้จัก และบ่อยครั้ง คนที่เราจะเคยรักแต่เมื่อพอห่างหาย ก็จะกลาย เป็นแค่เพียงแค่คนแปลกหน้าของกันและกัน ให้ช่วงวัยหนึ่ง สุขใจเพียงไหนพอผ่านอีกวัยก็ต้องแยกทาง เพื่อเดินไปตามเส้นทางความฝันที่ต่างกันไปของใครของมัน ให้ความทรงจำเป็นเพียงความหลังที่ตอกย้ำว่าเราเคยเจอ เราเคยร่วมทางเราเคยได้เดินด้วยกันมาในช่วงวัยหนึ่ง และสุดท้ายถ้ามีวันใดเราได้เวียนมาพบกันอีกที ก็แค่หวัง ว่าเราจะมีเรื่องราวดีๆเราให้กันฟัง หรือหากไม่พบ ไม่เจออีกครั้งงั้นเก็บกันไว้ในใจยังเคย เก็บความทรงจำเก็บไว้ที่แห่งเดิมเพื่อผ่านมาเจอจะคิดถึงกัน พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของคนทุกคน พบเพื่อรอเวลาที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของช่วงชีวิต พบเพื่อรอเวลา ต้องจากกันไปนี่คือวิธีของความสัมพันธ์ พบเพื่อรอเวลา ที่ต้องจากกันนี่คือวิธีของโลกใบนี้ พบเพื่อรอเวลาต้องจากกันไปนี่คือวิธีของคนทุกคน ขอบคุณครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องดิมหน่อยนะครับเด็กหนุ่มจากหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วก็ด้านซ้ายมือของผมน้องท็อปนะครับเด็กหนุ่มจากวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับ บทเพลงที่พวกเรากำลังจะ เล่นต่อไปนี้นะ ผมขออนุญาตเล่นที่บ้านเกิด ของผม นั่นคือที่นี่นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะ ผมดีใจที่ได้กลับมาเล่นให้ทุกคนฟัง บทเพลงนี้ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนคงยังไม่เคยได้ฟังเพราะพวกเราเองยังไม่ได้ปล่อยนะครับ นี่คือบทเพลงใหม่ของพวกเราที่จะปล่อยในช่วงพักวง ผมจะไม่ได้ร้องบทเพลงนี้อีกสองเดือนจนกระทั่งกรกฎาคม เขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนหวนกลับมารักตัวเองบ้าง บ่อยครั้งที่เรายอมลดศักดิ์ศรีของเราเพื่อให้ เราได้อยู่ในสังคมสังคมหนึ่ง เพื่อได้อยู่ในชีวิตของใครคนหนึ่งบ่อยครั้งที่เรายอมไม่เป็นตัวเองเพื่อที่จะอยู่ใกล้ๆพวกเขา บ่อยครั้ง ที่เราลดศักดิ์ศรีตัวเองลงมาเพื่อที่จะทำให้ใครบางคนพอใจ จะทำให้เขารู้สึกว่าเราพิเศษ โดยที่บางครั้งเขาไม่ได้ขอเลยด้วยซ้ำนะ ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกกับเราว่า สถานที่ใดก็ตามที่มันไม่มีเราเราก็ไม่ต้องเข้าไปนะครับ ชีวิตของใครที่เขาไม่ได้ต้องการเรา เราก็จะไม่เข้าไป ใครไม่ชวนก็อย่าไปครับ ใครไม่ให้ก็ไม่ขอ ใครไม่มาก็ไม่รอนะครับ ใครไม่รักก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้องบทเพลงนี้ขอมอบแด่ทุกคนครับ อย่าพาตัวเองเข้าไปเป็นความสุขใคร ถ้าบางคนนั้นเขาไม่ได้ต้องการมัน อย่าพาตัวเองเข้าไป เพื่อคอยจะรับฟังคนที่มองไม่เห็นแม้ความสำคัญของเรา อย่าเอาแต่คิดว่าทุกสิ่งนั้นต้องดีพร้อม เพื่อแลกกับการให้ใครต้องยอมรับเรา อย่ายัดตัวเองเข้าไปในพื้นที่ของใครเขาถ้าเขาต้องการจะขอตัวเราโดยที่เรานั้นไม่ต้องขอถ้าหากว่าใคร ไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าเกิดว่าใครไม่ให้ก็ไม่ ขอ และหากว่าใคร ไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ เก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้ เพื่อรอ สักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเราข้างกายอย่าพาตัวเองเข้าไปในที่แห่งใด ถ้าที่แห่งนั้นมันไม่ได้ต้องการเรา อย่าขังตัวเองเอาไว้ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งเขาสถานที่ใดที่คู่ควรเราวันหนึ่งจะเข้าไปอยู่เองถ้าหากว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าเกิดว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และหากว่าใคร ไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียกไม่ร้อง เก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้ เพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญในการที่มีเราข้างกาย ขอให้ทุกท่านรักตัวเองมากขึ้นนะครับขอให้เราใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากจะเป็น คนที่เขายินดีจะรักเรานะครับต่อให้เราเป็นยังไงเขาก็ยังจะรักเราอยู่ดีสถานที่ใดที่มันคู่ควรกับเราไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องไปเติบโตและงอกงามในสถานที่แห่งนั้นอยู่ดีนะครับขอให้ทุกท่านถึงฤดูกาลงดงามของตัวเองขอให้ทุกท่านมีช่วงเวลาที่พิเศษของตัวเองนะครับขอให้คำว่าประสบความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับคนทุกคนในเร็วๆนี้สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใครไม่ให้ก็ไม่ขอ และหากว่าใคร ไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียงไม่ร้องและเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ และเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้ เพื่อรอสักคนที่ผ่านมาคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเราข้างกายถ้าเกิดว่าใคร ไม่ชวนก็อย่าไป ถ้าหากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่ ขอ ถ้าหากว่าใคร ไม่มา เธอก็อย่ารอใครไม่รังก็ควรจะพอไม่เรียงไม่ล้อ และเก็บเอาความหวังดีของเธอไว้ โปรดเก็บเอาความตั้งใจที่มากมาย เก็บเอาไว้ เพื่อรอสักคนที่ผ่านมา คนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเราข้างกายและคนที่มองเห็นความสำคัญกับการที่มีเราข้างกายหากในวันไหนเธอรักตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร รักที่มันสมบูรณ์ก็คือการที่รักใคร แล้วรับรู้ว่าไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียว หากตัวเธอนั้นห่วงใยตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่มันงดงามคือที่ที่สุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน หากในวันไหนเธอรักตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้ว่ารักที่ดีเป็นอย่างไร รักที่มันสมบูรณ์ก็คือการที่รักใครแล้วรับรู้ว่าไม่ได้รักเขาฝ่ายเดียว หากตัวเธอนั้นห่วงใยตัวเองมากกว่านี้ วันหนึ่งจะรู้สถานที่ดีเป็นอย่างไร สถานที่มันสมบูรณ์คือที่ที่สุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน สถานที่ดีก็คือที่ที่มันสุขใจไม่ต้องพยายามเพื่อที่เข้าไปเป็นส่วนเกิน ขอบคุณครับ แล้วก็บทเพลงนี้จะปล่อยตอนที่พวกเราหยุดเดินทางกันนะครับก็คือปลายเดือนนี้นะฮะ ขออนุญาต นะครับขออนุญาตนำบทเพลงนี้มายังสถานที่แห่งนี้อีกครั้งนะผมเชื่อเหลือเกินว่าในสถานที่แห่งเนี้ย มันมีคนที่นั่งอยู่ในตรงนี้ก็จริงแต่ว่าความรู้สึกเรา จิตใจของเรามันยังอยู่กับเรื่องที่มันผ่านมากับคนที่มันผ่านมานะเรายังผูกความรู้สึกไว้กับพวกเขาอยู่ เราพยายามจะทำตัวเองให้มันมีความสุขท่ามกลางผู้คนนับพัน เหมือนเป็นเราอยู่คนเดียวนะที่รู้สึกอึดอัดใจอยู่ เหมือนไม่มีความสุขเลยผู้คนกำลังไล่ลำผู้คนกำลังรอบตัวกำลังขืนเคงกัน ใน บางครั้งเรากลับรู้สึกว่า เราอึดอัด เรามีอะไรอยากพูด เรามีอะไรที่อยากจะสื่อสารออกไปแต่ไม่รู้ว่าใครจะฟังเรานะ ผมเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำความเข้าใจอีกหนึ่งเรื่องที่ ครั้งหนึ่งเราเคยไปหลงรักใครสักคน แล้ววันนี้เราต้องจากกันกับเขาไป โดยที่ไม่เหลือเยื่อใยที่ดีอะไรเลยนะ เราจากกันมาด้วยความโกรธแค้นทั้งนั้น เราจากกันด้วยความโกรธเคืองทั้งนั้นนะครับ ขอใช้บทเพลงนี้นำทางทุกคนกลับสู่ปัจจุบันคืนทุกสิ่งอย่างให้ทุกๆบุคคลไปนะครับ ผู้ที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้อะไรเรามาตั้งแต่ทีแรก ที่หลายคนยังคิดถึงคนสักคนหรือว่ายังโกรธเขาอยู่อย่างที่เขาบอกนะครับ ยิ่งรักมากก็ยิ่งโกรธมากนะ ผมว่าไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรหรอก เพราะเรื่องที่เรารักเขามากต่างหากในช่วงเวลาหนึ่งแต่เขามองไม่เห็น เราก็เลยเกลียดเขามากๆในวันหนึ่งที่เราเห็นเขาไปมีความรักกับคนอื่น ผมจะบอกสิ่งนี้อยู่เสมอนะครับ เราไม่ต้องเสียใจหรอกครับ ถ้าวันหนึ่งเราได้รักใครอย่างเต็มที่แล้ว เราไม่มีอะไรติดค้างแล้วครับ เขาจะเก็บไว้หรือว่าย่ำยีมันเป็นเรื่องของเขานะครับ เขาจะมองเห็นหรือไม่เห็นมันไม่ได้สำคัญกับเราแล้ว เราได้รักเขาอย่างสุดความสามารถแล้ว อย่างที่เขาบอกนะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าดอกไม้มันอยู่ในมือของผู้ใด กลิ่นความหอมของดอกไม้จะติดอยู่ในมือของผู้ให้อย่างเราเสมอครับ กลับสู่ปัจจุบันกันครับ เก็บกันและกันไว้ในใจนะครับ อยู่ข้างกันไม่ได้ก็เก็บไว้ในใจจะได้ไม่มีใครและใครหายไปจากใครอีกนะครับ จะจนจำในทุกนาทีที่เราเคยมีเวลาร่วมกัน คิดถึงกันบ้าง ในฐานะผู้เคยร่วมทาง เธอจะอยู่ตรงนั้นจะอยู่ตรงกลางใจฉันตลอดไป หากไม่ไหวนึกถึงกันได้ ฉันจะไป ปลอบใจเธอเอง ขอให้เธอได้มีเพื่อนดีๆมาเติมช่องว่าง ในทุกการเดินทางก็ขอเส้นทางจงมีแต่ความสุข จะเก็บมันไว้ในความทรงจำทุกถ้อยคำที่เคยร่ำลา ไม่เคยคิดโกรธเลยนะแม้เสียน้ำตากับการจากไปก็ตามแต่ถือว่าเป็นเรื่องเราเรื่องดีๆที่มีแก่ฉัน ขอบคุณทุกคืนวัน จากใจฉันคนเดิมของเธอ และฉันยินดีเสมอ กับทางเดินที่เธอเลือกเอง ฉันขอให้เสียงเพลง บทเพลงนี้ส่งไปให้ฟัง ฉันขอให้รักของเรามันกลายมาเป็นเรื่องราวดีๆถึงแม้จบลงครั้งนี้ขอให้เราให้อภัยกัน เพราะฉันยังรักยังห่วง ห่วงตัวเธออย่าให้เจอเรื่องร้าย ให้เธอจำชื่อฉันไว้และฉันจะไปส่งทางเธอเอง ในทุกความสัมพันธ์ ก่อนจากกันจะต้องมีน้ำตา แต่ครั้งนี้ขอให้คิดว่ามันเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตัน ความหวังดีของเราสองคนจะเป็นแรงผลักดันให้กันตลอดไป ต่อให้วันพรุ่งนี้เป็นเช่นไรเธอจะอยู่ในใจฉันตลอดกาล ฉันขอ ให้รักของเรา กลายมาเป็นเรื่องราวดีๆถึงแม้จบลงครั้งนี้ฉันขอให้เราให้อภัยกัน เพราะฉันยังรักยังห่วง ห่วงตัวเธออย่าให้เจอเรื่องร้าย ให้เธอจำชื่อฉันไว้ ฉันจะไปส่งทางเธอเอง ขอให้ทุกท่านนะครับมอง ความรักของเรามันเป็นเรื่องที่ มันงดงามเสมอไม่ว่ามันจะจบลงแบบใดนะครับขอให้เรายินดีกับดอกไม้ที่เราปลูกไม่ว่าตอนนี้มันจะอยู่ในกระถางหรือสถานแห่งใดและผู้ใดเป็นคนที่ครอบครองมันอยู่ ขอให้ความสุขใจมันอยู่ในใจของเราที่เป็นผู้ปลูกผู้ที่ทนุ บำรุงดูแลมาตลอดนะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันกี่เดือนนะครับ ผมขอให้บทเพลงนี้อยู่เป็น พื่อนทุกๆคน ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน กับเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันจบลงไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะ ขอให้รู้ไว้นะครับ เรายังมีความรู้สึกที่ตรงกันอีกหลายอย่างอยู่ครับ
ฉันขอให้รักของเรา กลายมาเป็นเรื่องราวดีๆ ถึงแม้จบลงครั้งนี้ก็ขอให้เราให้อภัยกัน เพราะฉันยังรักยังห่วง ห่วงตัวเธออย่าให้เจอเรื่องร้าย ให้เธอจำชื่อฉันไว้ ฉันจะไปส่งทางเธอเอง หากเธอได้ฟังเพลงนี้ได้โปรดคิดถึงกันในบางเวลา ฉันรักมากๆเลยนะ จะในฐานะอะไรก็ตาม จะยังคงเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในใจของฉันตลอดกาล ต่อจากนี้ เราสองแยกทางแต่ฉันยินดีที่เคยมีเธอ ร่วมเดินตลอดมา
ขอบคุณครับ ยินดีให้ผมยินดีที่รักยินดีที่ได้ลายินดีมากกว่านะครับ แด่ทุกๆความเหนื่อยล้านะครับ แด่ทุกๆเส้นทางชีวิตนะครับ แด่ทุกคำถามที่เราตั้งอยู่กับตัวเองบ่อยครั้งว่าเมื่อไหร่ เมื่อไหร่มันจะถึงฤดูกาลของเราที่เราประสบความสำเร็จที่เรางดงามเหมือนคนอื่นสักที บางครั้งเราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยแล้วนะครับ บางครั้งก็รู้สึกว่ามัน มันยากเหลือเกิน การที่ต้องโตเป็นผู้ใหญ่โดยที่บางครั้งเรายังไม่พร้อมนะ แด่ทุกๆเส้นทางของชี